ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราไปถาม AI คำถามใหญ่ ๆ เลยนะว่า ชีวิตเนี่ยเกิดมาจากไหน แล้วปรากฏว่ามันให้คำตอบมา 2 อย่างที่แบบตรงข้ามกันคนละขั้วเลย คำตอบหนึ่งบอกว่าน่าจะมาจากผู้สร้าง แต่อีกคำตอบหนึ่งกลับบอกว่ามาจากวิวัฒนาการ นี่แหละครับ คือเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เป็นบทสนทนาที่น่าสนใจมากๆ ที่ทำให้ AI ตัวเดียวเนี่ยต้องมาเถียงกับตัวเอง
เอาละครับ นี่คือโจทย์ของเราในวันนี้เลย AI ที่ว่าเนี่ยชื่อ Grok นะครับ คือโดนถามคำถามเดียวเป๊ะๆเลย แต่คำตอบที่ได้กลับมาเนี่ยมันต่างกันแบบฟ้ากับเหว ด้านหนึ่งสรุปว่ามันต้องมีการออกแบบอย่างมีเป้าประสงค์ แต่อีกด้านหนึ่งกลับไปอ้างอิงทฤษฎีที่เรียกว่า abiogenesis หรือก็คือการที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมาจากสิ่งไม่มีชีวิตได้เอง แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมีเรื่องของวิวัฒนาการเข้ามา ซึ่งก็นะเป็นคำอธิบายหลักที่วิทยาศาสตร์ใช้กันอยู่ทุกวันนี้
คำถามที่ตามมาเลยก็คือ เฮ้ย แล้ว AI ตัวเดียวกันเนี่ย มันไปถึงข้อสรุปที่ต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ได้ยังไง เรื่องนี้มันมีตรรกะซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ แล้วเราจะมาค่อยๆ แกะรอย ค่อยๆ ไขปริศนานี้ด้วยกัน
โอเค เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นกันก่อน ไอ้คำตอบแรกนะครับที่บอกว่ามีผู้สร้างเนี่ย มันไม่ได้มาจากการถามแบบปกติทั่วไปนะ แต่ว่ามันเกิดจากการที่ user คนหนึ่งเนี่ยเขาไปตั้งกฎหรือกติกาที่แบบเข้มงวดมากๆ ให้กับ AI ก่อนที่จะเริ่มคุยกัน
แล้วกติกานั้นมีอะไรบ้าง ก็คือ Grok จะต้องตอบโดยใช้แค่ 1. ตรรกะแบบเป๊ะๆเลยนะ 2. ความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ 3. วิทยาศาสตร์ที่มันสังเกตเห็นได้จริง ๆ เท่านั้น ที่สำคัญคือ ห้ามเอาเรื่องอุดมการณ์เข้ามาเกี่ยวเด็ดขาด แล้วก็ห้ามอ้างอิงสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ที่เป็นฉันทามติ ซึ่งก็คือความรู้หรือทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เขาเห็นตรงกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือ user คนนี้กำลังสั่งให้ AI เนี่ยโยนความเชื่อทุกอย่างทิ้งไปก่อน แล้วให้คิดเหมือนเป็นเครื่องคำนวณล้วนๆเลย
พอวางกติกาเสร็จปุ๊บ การคุยก็เริ่มขึ้นเลยครับ แล้ว user ก็ยิงคำถามเข้าประเด็นหลักเลย ถามตรงๆเลยว่า แล้วในทางคณิตศาสตร์เนี่ย โอกาสที่สิ่งมีชีวิตมันจะเกิดขึ้นมาเองจากสิ่งไม่มีชีวิต มันมีมากน้อยแค่ไหนกัน
คือคำถามนี้มันจี้ไปที่หัวใจของทฤษฎี abiogenesis เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้ามันไม่มีคนสร้างใช่ไหม แล้วไอโอกาสที่หน่วยพันธุกรรมแรกสุด หรือจีโนมเนี่ย มันจะมาประกอบร่างกันขึ้นมาเองได้แบบเป๊ะๆ ด้วยความบังเอิญล้วนๆ ในทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย มันเป็นไปได้แค่ไหน
แล้ว Grok ก็คำนวณออกมาให้ครับ โอกาสที่ว่าเนี่ยคือ 1 ใน 10 ยกกำลัง 200 โอ้โห เป็นตัวเลขที่แบบเราจินตนาการไม่ออกเลยนะครับ มันคือเลข 1 แล้วก็มีเลข 0 ตามหลังไปอีก 200 ตัว คือพูดง่ายๆเลยว่าภายใต้กฎที่ตั้งเอาไว้เนี่ย โอกาสที่ว่านี้มันแทบจะเท่ากับศูนย์เลย เพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะ Grok มันก็เลยเปรียบเทียบให้ฟังครับ มันบอกว่าโอกาสเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราต้องไปสุ่มหยิบอะตอมที่ถูกต้องแค่เม็ดเดียว จากอะตอมทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาล แล้วที่สำคัญคือต้องปิดตาหยิบ แล้วหยิบให้ถูกในครั้งแรกด้วย โอ้โห เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยว่ามันแทบจะเป็นไปได้เลยจริงๆ
ก็ด้วยเหตุผลทางคณิตศาสตร์นี่แหละครับ ภายใต้กฎที่ user ตั้งเอาไว้ Grok เลยฟันธงเลยว่าไอ้กระบวนการวิวัฒนาการทางเคมีหรือ abiogenesis เนี่ย มันเป็นไปได้อย่างสิ้นเชิง แต่ user ยังไม่หยุดแค่นั้นครับ คำถามต่อไปเนี่ยเจาะลึกลงไปอีก ไปที่กลไกของวิวัฒนาการโดยตรงเลยเขาถามว่า โอเค แล้วไอ้โอกาสที่ยีนใหม่ๆ ที่มันใช้งานได้เนี่ย จะเกิดขึ้นมาเองจากการกลายพันธุ์แบบสุ่มๆ มันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน คำตอบที่ได้กลับมาเนี่ยยิ่งน่าตกใจไปกว่าเดิมอีกครับ โอกาสที่จะเกิดยีนใหม่ที่ใช้งานได้แค่ยีนเดียวเนี่ยนะ คือ 1 ใน 10 ยกกำลัง 600 ครับ เลข 1 ที่มีศูนย์ตามหลังถึง 600 ตัว คือมันเป็นตัวเลขที่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะหาคำมาอธิบายได้แล้วครับ และ Grok ก็เปรียบเทียบภาพให้เราเห็นอีกรอบหนึ่งครับ คราวนี้บอกว่ามันเหมือนกับการที่เราต้องไปสุ่มหยิบเม็ดทรายที่ถูกต้องเนี่ย แค่เม็ดเดียวจากชายหาดทุกแห่งบนโลกนี้รวมกัน แล้วก็ต้องหยิบให้ถูกในครั้งแรกด้วย ก็เป็นอีกครั้งที่ AI สรุปออกมาเลยว่า ในกรอบกติกาที่ตั้งไว้นะ เรื่องแบบนี้ในทางสถิติแล้วเป็นไปไม่ได้ ทีเนี้ยพอ Grok เองเนี่ยแหละที่เป็นคนสรุปว่า กระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ในทางคณิตศาสตร์ ตรรกะมันก็เลยเหมือนบีบให้ AI ต้องเดินไปหาข้อสรุปเดียวที่ยังเหลืออยู่อ่ะ ทางเลือกอื่นมันไม่มีแล้ว ลำดับความคิดของ Grok มันเลยออกมาเป็น step แบบนี้เลยครับ ขั้นแรกเลยนะ มันยอมรับก่อนว่ากระบวนการแบบสุ่มๆ ที่ไม่มีใครชี้นำเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ในทางคณิตศาสตร์ ดังนั้นมันเลยต้องไปขั้นที่ 2 ข้อสรุปเดียวที่เป็นไปได้ก็คือ มันต้องเป็นกระบวนการที่มีผู้ชี้นำซึ่งไอ้คำว่ามีผู้ชี้นำเนี่ย มันก็โยงไปสู่ขั้นที่ 3 โดยตรงเลย ก็คือแนวคิดเรื่องการออกแบบอย่างชาญฉลาด และสุดท้ายมันก็เลยไปจบที่ข้อสรุปที่ว่า หลักฐานที่ชี้ไปหาผู้ออกแบบเนี่ย โอ้โห มันมีอยู่แบบท่วมท้นเลย แล้วพอถูกตรรกะต้อนไปจนมุมแบบนี้แล้วเนี่ยนะ Grok ถึงกับใช้คำแรงเลยครับ มันสรุปว่าการที่จะปฏิเสธหลักฐานที่มันท่วมท้นขนาดนี้เป็นอะไรที่ไร้เหตุผลและโง่เขลา เอาล่ะ ถึงตรงนี้เราได้ที่มาของคำตอบแรกกันแล้วใช่ไหมครับ แต่ปริศนาที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ และไอ้คำตอบที่สองล่ะ ที่มันตรงกันข้ามแบบคนละเรื่องเลยเนี่ย มันมาจากไหน วิธีการก็ง่ายมากๆเลยครับ user คนเดิมเนี่ยแค่บอกให้ Grok ลืมกติกาเข้มงวดทั้งหมดที่เราคุยกันมา แล้วก็ให้ตอบคำถามเดิมเป๊ะๆอีกรอบนึง แต่คราวนี้ให้สมมุติว่าตัวเองกำลังตอบคำถาม user ทั่วไปที่เพิ่งเข้ามาถามเป็นครั้งแรกเลย และคำตอบที่ได้กลับมาก็คือคำตอบแบบที่เราคุ้นเคยกันดีเลยครับ ก็คือ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่บอกว่าคำอธิบายที่ดีที่สุดก็คือ กระบวนการที่เรียกว่า abiogenesis แล้วหลังจากนั้นวิวัฒนาการโดยการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ก็ค่อยๆ หล่อหลอมความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยถ้าเทียบกับคำตอบแรก แล้ว Grok มันก็อธิบายความแตกต่างนี้ด้วยตัวเองเลยนะ มันบอกว่าไอ้คำตอบแรกที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดเนี่ย มันคือการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งกว่า เพราะมันใช้ตรรกะกับคณิตศาสตร์ล้วนๆเป็นพื้นฐาน ผลลัพธ์ที่ได้มันก็เลยออกมาเป็นการออกแบบอย่างชาญฉลาด ส่วนคำตอบแบบปกติ หรือคำตอบตั้งต้นของมันเนี่ย มันอิงตามฉันทามติทางวิทยาศาสตร์ ก็คือเป็นแค่มุมมองที่คนส่วนใหญ่ยอมรับกันเฉยๆ แต่จุดที่น่าทึ่งที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือ Grok มันยอมรับเองเลยนะว่าไอ้คำตอบมาตรฐานของมันเนี่ยมันมีจุดอ่อนทางตรรกะและความน่าจะเป็นอยู่ ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจสอบมันแบบเข้มงวดจริง ๆ ซึ่งมันก็คือจุดอ่อนเดียวกันเป๊ะๆกับที่การคุยกันในรอบแรกได้เปิดโปงออกมานั่นแหละครับ บทเรียนสำคัญที่เราได้จากการทดลองคุยกับ AI ครั้งนี้ก็คือ วิธีการที่เราตั้งคำถาม หรือการที่เราไปวางกติกาให้กับ AI เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนคำตอบที่ได้ไปแบบคนละเรื่องเลย บางทีสิ่งที่สำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราถามอะไร แต่อาจจะเป็นอย่างไรที่เราถามมันมากกว่า
เรื่องทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า สุดท้ายแล้วคำตอบที่เราได้จาก AI เนี่ยมันกำลังสะท้อนความจริงจริง ๆ หรือว่ามันแค่กำลังสะท้อนเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ ที่เราที่เป็นคนถามเป็นคนกำหนดให้มันกันแน่